ผมเดินได้อยู่นะ เดี๋ยวเรา ยังไง
แน่ ลื่นเลย
ได้ไหมไหวไหม กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับนัทชิลล์นะครับวันนี้เราก็จะไปหาปูภูเขานะครับ ว้าว วันนี้ผมก็เตรียมเป้ไป ใบหนึ่งแล้วก็อาหาร นะอาหารปู นะตะบอกอาหารปูอยู่ไหน นี่ครับตามผมมาเลยนะ คือ เหตุที่เราต้องไปหาปูตอนนี้เพราะว่า ปูมันจะออกมาหากินตอนกลางคืนนะฮะ เนี่ยฮะอาหารที่เราเตรียมไปก็ เกือบ100ไม้ได้เป็นโครงไก่สับนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันที่ ตีนภูเลยนะฮะแล้วผมจะไปที่ร่องน้ำ เอาอย่าง ครับแล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ตีนภูนะครับ แล้ว เราไปกับหมา ชื่อบิ๊กนะ บรรยากาศรอบๆก็จะมืด สิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คือไฟนะ หลายคนถามว่าทำไมต้องมาหาปูตอนกลางคืนนะครับก็บอกได้เลยว่า ปูภูเขาจะไม่เหมือนปูนาปูคือจะออกมาหากินตอนกลางคืน นี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะที่ผมได้มาอยู่ที่กกอกนี่แล้วเป็นเวลาประมาณ3 เดือนแล้วนะ โอเคเดี๋ยว เราจะเข้าไปทางนี้นะตะบอก ไปทางเข้าเหรอ
ก็อยู่ในทางเก่าเลยแหละ
โอ้โห ดูทางเข้าดิครับ บอกได้เลยนะครับว่า ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า มันมืดแล้วข้างบนมันเป็นเขามันเป็นที่ลาดชันด้วยนู่นนะครับ
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ละ
<laughs> ลงก่อน
ลงก่อน ขึ้นได้ไหมไม่ติดตรงนี้
ด้านครับ
การมาหาของ ป่าตอนกลางคืนเนี่ยสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับที่สุดก็คือยุงเพราะว่ายุงมันเยอะแล้วก็พวกสัตว์มีพิษนะครับ โอเคตอนนี้เราจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะเดินไปตรงนี้ รู้สึกมันจะเป็นร่องน้ำเนี่ย ร่องน้ำร่องนี้ น่าจะมีปูนะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะ ข้ามสะพานเป็นที่เรียบร้อยละ เสร็จแล้วเราจะตรงไปข้างหน้า ทางนั้น มันจะเป็นทางไป เดี๋ยวตามมาเลยนะครับท่านผู้ชม ครับและนี่ก็คืออุปสรรคอย่างหนึ่งของเรา คือการเดินทางมาตอนกลางคืนเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกว่ามันคืออะไร นี่ก็คือหนามหวายนะฮะ จริงเนี่ยหนามหวาย
หนามไหว
ถ้าเหยียบเนี่ยอาจจะ ทะลุรองเท้าเลยก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดไม่มีไฟมันก็ อันตรายเหมือนกันนะมาการมาตอนกลางคืนเนี่ย จะเห็นได้ว่ารอบๆนี้ก็คือต้นมันจะสูงเกือบท่วมหัวผมละ เราต้องเดินอย่างระวังนี่ต้นหวายระวัง ลองนี้ลองนี้ได้ ต้นหวายต้นหวาย ต้นหวายอีกต้นหนึ่ง เราได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วนะฮะแสดงว่าใกล้ถึงแหล่งน้ำแล้ว เดี๋ยวมา ตามผมมาเลยนะครับ ได้ยินเสียง อะไรเสียงกบเหรอ บล็อกลงทางไหนทางนี้เหรอ
เดี๋ยวยืนรออยู่นั่นแหละ
ให้ยืนรออยู่ตรงนี้
รอตรงนั้นก่อน
อย่าไปดูตอนใส่ด้วย
เดี๋ยวขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวขึ้นไป ลง
บิ๊กอะ บิ๊กอยู่ไหน
ไอ้วิกก็ตามตะม็อกไป คือตอนนี้ ตะม็อกอะลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่าตรงนี้มันอาจจะรกหน่อยเราอาจจะลงไปไม่ได้เพราะเราไม่ค่อยชำนาญทางนะ แกลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวรอแกกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ลงอ่ะ
น้ำไหว มาลงมา ผมเดินได้อยู่นะ เดี๋ยวเรา
ไง ลื่นไง
ไหวไหม เหี้ย
ตกเลยไหม
ทีมงานของเรา ตากล้องเราลื่นไปซะละ นี่ครับมันคือมันอันตรายมากตอนกลางคืนอาจจะไม่ชำนาญ แต่ไม่เป็นไรครับ อมรินทร์แข็งแกร่ง
โอ้โห
ถอดรองเท้าไว้นี่ก็ได้นี่
ครับครับ
ขึ้นมาถอดรองเท้า
ไม่มีหนามใช่ไหม
มันหมดน้ำแล้ว เหยียบไปก้อนหินอย่างเดียวกลัวจะลื่นก้อนหินเนี่ย ถอดรองเท้าไว้นี่แหละ
อ๋อ ถอดรองเท้าไว้นี่ให้ถอดไว้กับตะม็อกดีกว่านู้น
ถอดไว้นี่ก็ได้
โหวินหินล้วนๆเลย
เนี่ยระวังเด้อ
เจ็บไหม
โอ้โห
อย่ามัวแต่ถ่ายเด้อต้องระวังเด้อ
โอ้โห
ครับ
เจ็บสิครับ
ก้อนหินทักก้อนหิน
ถอดรองเท้าแล้วแต่ผมก็จะถอดเหมือนกันนะ
ถอดไว้เลยรองเท้า
นี่ จำไว้ด้วยคู่นี้ของนัทชิว
ต้องค่อยจับ
ไป ครับ
ก้อนหินมา
ขอให้นัดค่อยถ่าย
เดี๋ยว
อะไร ครับโอเคครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ทางน้ำไหลนะฮะตอนนี้เราจะปัก อาหารขึ้นไปเรื่อยๆจนสุด เขาเรียกว่าอ่างกบนะฮะ โอเคเราตามผมมาเลยก็ได้แต่ต้องเดินระมัดระวังนะฮะเพราะว่ามันลื่นมากเพราะว่าที่ไข่น้ำฝนเพิ่งตกมาใหม่ เฮ้ย เสียงอะไรเสียงกบ
ไปไวมากสม็อก
โอ้โห น้ำเย็นมาก น้ำ ไหลลงมาจากบนเขาเนี่ย มีปลาด้วย มองไม่เห็นหรอก ระวังลื่นนะครับ
ลื่นเลยระวังลื่นเลย
ลื่นลื่นลื่น
แล้วก็ถ่ายแบบหัวฟาดหินเลย
มาได้อุ้ย ลื่นลื่น
เอากล้องไปก่อน
พี่มาไหวปะ เราก็ต้องหาจุดปักด้วยนะเนี่ย ดูตรงจุดว่าจุดไหนมี พอที่จะมีปู ออกมากินบ้างส่วนใหญ่จะเป็นที่แถวโขดหินนะมอง โขดหิน มีแน่นอน เราปักไปเรื่อยๆ
น้ำมันไหลมามันจะได้กลิ่น
ใช่
ตรงนี้มันได้กลิ่นขาวไก่
ครับ เห็นลองปักเลย เฮ้ยได้ ปูตัวเล็กตัวเล็ก
ลูกมัน
ลูกมันฮะ
ลูกมัน
ลูกมันเหรอน่ะ
ไหน
ที่อยู่ในโขดหินนี่ตรงนี้ก้อนหินตรงนั้น เมื่อกี้เห็นอยู่ ครับผู้ชมมานี่มานี่มานี่ ตอนนี้ผมเจอลูกปูแล้วนะฮะ อาจจะตัวเล็กเท่าปูนานะเราค่อยๆดู นี่ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ นี่คือลูกมันนะฮะอยากรู้ว่าพ่อกับแม่มันจะใหญ่แค่ไหนนะ เราต้องหาให้ได้ บิ๊ก สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือสุนัขนะหมา เวลาออกมาเดินป่าเดินอะไรเงี้ย ต้องเอาหมามาด้วย หนึ่งละนำทางและสองคอยป้องกันภัยให้เราเช่นพวกสัตว์มีพิษ บิ๊กมาบิ๊ก มา บิ๊กบิ๊ก ทางไหนวะขยะแล้ว อันนี้เป็นทางขยะ
อ๋อมันจะขี่ขยะทั้งหมดแบบนี้
ทางนี้ก็มีสม็อก มีแต่รากไม้ เนี่ยลองมองมาตรงนี้ดูตรงนี้เห็นไหม ตกใจหมดคิดว่าหัวอะไร โอ้ยนี่มาดูมุมนี้มาดูมุมนี้ มาดูมุมนี้ ใช่เลย เห็นไหม โอ้โห คิดว่าตัวอะไร
ปลาก็มีนะ เวลาน้ำเยอะปลามันขึ้นมา
แหม อยู่ซะเนียนเลย ไปเดินไปต่อ
เวลาน้ำเยอะปลามันจะขึ้นมา ลูกปลาก็ได้
ต้องไล่ปักไปเรื่อยๆนะ งั้นเราก็ต้องมาส่องดูตามโพรงอะไรอย่างนี้ก่อนนะ ว่ามันพอจะมีตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่มีนะฮะเราก็จะไม่ปัก อาหารนะฮะ โอเค นี่เลยโพรงเลย มีโขดหินล้วนๆนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อเลยนะ เดี๋ยวผมพาไป
เห็นไหมนี่นี่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหปูนาชัดๆแต่มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นปูภูเขา
มันใหญ่กว่านี้อีกอันนี้มันยังน้อย เดี๋ยวช่างมัน
ต้องมีตัวใหญ่กว่านี้เหรอ
ใหญ่ตัวผู้ใหญ่กว่านี้มีตัวใหญ่กว่านี้อยู่
โอ้ย
เอาทำตะมกเนาะ
ตัวนี้ก็ใหญ่นะตะมอก
นี่ก็จับเลยก็ได้เอาเลยก็ได้นี่
เอาเลยเหรอจับมันจะหนีบไหม
นี่จับเนี่ย
ลองดู
กลมเลย
อมแล้วเอาไว้ไหนเอาใส่
นี่ตัวผู้เอาใส่แย่งเลยเอาแย่งใส่กระเป๋า
แยง
ผมแย่ง
นี่คือเรา เอาเลยนะ เราเอาเลย เดี๋ยวเอาแยงก่อน
ถ้ามันพอใหญ่ๆก็จับเลย
แยงคือ
ถุงแยงถุงแยง
ถุงแยงคือถุงฟ้าๆนะ ถุงฟ้าๆไหนวะ นี่
เอาไปเลยอ่านมึง
โอเค
เอายางไว้ครับ
นี่
รูดปากมันดีๆต้องไต่ออกเด้อ
ประเดิมตัวแรกครับเป็นลูกปู
ลูกปู ลูกมันนี่
เอาก่อนเดี๋ยวจะกินแห้ว ไป
นี่ก็ลูกมันนี่
นี่เหรอ
นี่เยอะนี่
อ๋ออันนี้ตัวเล็กเกินไป
มันกระดองมันยังนิ่มอยู่นะนี่
กระดองนิ่มเป็นเหมือนปูนิ่มเลย ปูนิ่ม
เนี่ยเริ่มหลายแล้วลูกมันหลายแล้วนี่
แสดงว่า
นู่นตรงนู้นก็มีครับเนี่ยตัวเล็ก
นี่ก็มีนี่
โอ้ เยอะมากแสดงว่าใกล้ถึงที่แล้วเหรอ ใกล้ถึงตรงที่มันแบบ
มันมีมาเรื่อยๆมันมีเรื่อยๆ ขึ้นทางไหนบ้าง
เป็นทางไหน
จะมีแต่ที่ขยะ ไม่รู้มันจะเยอะไหมปีนี้ น้ำมันไหลบน
โอ้โหพอจะปักหมดแล้วเนี่ย
โอ้เป็นรอยนานกันเด้อ นึกว่าชวนมาทุกวัน
กี่ทุ่มเนี่ย
แล้วปักหมุดขึ้นไปนั่งสักชั่วโมงนึงก็ ลงมาเลย เก็บปู
เสียงอะไรคือ
เสียงปากคนนี่
ระวังลูก มาวิก ว่า
กลางคืนก็ไปโจน เก็บไปไม่ห่วงเลย
เราลงไง ถึงทางตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า อาหารที่เราเตรียมมามันเยอะมากแล้วเรายังตักไปไม่หมดเราต้องตักไปจนสุด จนอาหารเราหมด โอเค ตอนนี้ก็มาได้ประมาณครับ เกือบ500 เมตรแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางต่อ
บีบลงเลยบีบลงเลยมันไม่กัดหรอก บีบเลยมันกัดไม่ทันหรอก ขึ้นข้างบนนะตัวมันจะใหญ่ๆเลาะขึ้นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนะ มันจะหนีบผม โอเคได้ละ
<laughs> จับปู
นี่ฮะ
จับปูยามปู
ตัวแรกที่จับปูภูเขา
อันนี้
เราใส่
นะ ตัวเมียมันจะเล็กแต่ตัวผู้มันใหญ่
อ๋อเหมือนปูขนเลยนะ
ตัวผู้มันใหญ่
เท่าไหร่4 ตัวเป็นที่เรียบร้อย หาต่อ เป็น
นี่ก็สองตัว แต่ตัวเล็กลูกมัน ระวังนะระวังลื่นนะ
อ๋ออันนี้คือมันก็ จะไม่หนีบ
มันง่าขามันไม่ออกไง
อ๋อ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่สุดละ
มันมีใหญ่กว่านี้อีกกว่านี้
ใหญ่กว่านี้ก็มี
ได้หลายรุ่นเลย
รุ่นนี้ไซส์นี้
ยิ่งสูงยิ่งนั่น
ยิ่งสูงยิ่งใหญ่ เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งใหญ่แต่คนเล็กๆก็ใหญ่ได้นะครับ <laughs> ไป
ถ้าน้ำขุ่นจะไม่เห็นมันต้องใส่ตรงน้ำตรงนี้แหละน้ำมันใส ถ้าฝนตกวันนี้มันซิดเลยหาไม่เห็นละน้ำขุ่นเลยน้ำมันลงมา
ครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงไปเก็บ ปูนะครับ ที่เราได้ปักเหยื่อไว้นะครับตอนนี้ ได้แค่ตัวเล็กๆแล้วเราไปดูว่าเราจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ถึงเวลาลงแล้วนะ โอเคลงทางไหน
ถ้าตรงไหนมันอยู่หลายตัวมันจะออกมาล้อมเลยแหละ
โอเค มา
ตัวเมียไม่ค่อยใหญ่
มือสั่น เนี่ยมันก็จะไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ
เขย่าเขย่าลง
กลัวมันออก
ไม่ต้องเขย่าเลนเอามือหนีบนี่ หนีบกำลงไปเรื่อยๆไม่ให้มันตีนขึ้นมาได้
มันจะไม่อันนี้เราใช่ มันจะไม่ตอดนะมันจะไม่กัดเรา
ระวังลื่นนะ
นี่ไงเกือบ โดนเกือบปล่อย อ่ะ นี่ รูดไป
ไม่ได้ใส่ไม้นี่ไม่เห็นไม้เลย
โอ้
ไม่เห็นไม้ปิ้งนี่ ไม้ปิ้งโอ้ทางพูดเหรอไม้ปิ้งเหรอ บางทีไม่ค่อยเห็นมันนะคือตีนคือก้อนหิน ขยับขยับขยับ เลาะไปข้างบนนั่นก็ได้เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อน ระวังนะระวังนะ
เริ่มตรงนี้
ตามก็หิน
เริ่มได้
ลื่นตรงไหนที่ใช้น้ำมันลื่น
แต่เรามีภาพตอนที่มันกินแล้วใช่ไหมพี่
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย
เดี๋ยว ไปใกล้ๆนะ
เอา เหยื่อ เขายังไม่อ่อยช่วงนี้เขาอ่อยโอ้ไม่ทันเขา บางกระบุญเขามีขายเลยนะ เขาเริ่มหาแล้วบางกระบุญนี่ ครับ นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
จับเลยประมาณ
อ่ะ
อ๋อ
เดินอ้อมมาข้างหลัง
นี่อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่ปล่อยหรอก
อย่างเป็นเอาจับยาก เดี๋ยวเอาแสงไฟหลบก่อนมันไม่เห็นตัวมัน
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เออ เอา ลุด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  แหม ฉลาดจังนะ
มัวจะใส่ไหลมันไม่ได้หรอกบางคนมาโอ้ก็จะนั่งใส่ไหลง่ามมันได้ นี่ขยำหนีบนะนี่ กำ
อันนี้คือตัวใหญ่ตัวเล็กนะ
ตัวเล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
นี่วิธีการกินของมันนะ โอเค
เสียงฟ้าร้องเลย หัวถ้ามันจะเอาไม้ปิ้งไปพวกนี้นะ <laughs> มาซ้ำ มัน ใหญ่ไว้ปีเดียวก็ใหญ่
อร่อยเลย
<laughs> มีแต่ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ไปด้วย อ่ะโอเค เลยครับผลงานของค่ำคืนนี้ อุ้ย
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
ก็มี
ปูปีเดียวเอง
ตัวใหญ่แล้วกำลังออก
เอาตัวนี้ตายเหรอสองตัวนี้ตายเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำเมนูปูผัดผงกะหรี่
เอาทำไมมันตายไว
ปูผัดผงกะหรี่
คุยมันดีๆหน่อยดิ
ปูผัดผงกะหรี่ ครับนี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปูภูเขานะครับก็มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆคือฝนตกเราก็เลยรีบลงมาก่อนก็เลยได้แค่นี้ครับ โอเคครับสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว ครับและนี่ก็คือเมนูปูเมื่อคืนนะครับ
อย่าเพิ่งปู ช่องไอซ์สารวัตรนะครับ
<laughs> ที่เราไปหามาเมื่อคืนนะครับเป็นมาทำเป็นเมนูปูผัดผงกะหรี่นะครับ
ปูไอซ์สารวัตรนะครับ
เดี๋ยวเราไปกินกัน ว่าอร่อยไหม อร่อย <laughs> อร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาลองชิมดูนะครับมาที่นี่ที่เดียว บ้านกกอกครับ ใครมาก็อย่าลืมไปรายงานตัวกับสภ.ด้วย <laughs>